วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลในการยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งเฟสสามครับ ซึ่งต้องบอกว่ายุ่งยากมากนะฮะ ผมก็ไปลงทะเบียนมาด้วยตัวเองมาแล้วที่ สแกนที่มือถือก็ไม่ผ่าน ก็เลยลองไปลงทะเบียนที่ ตู้ธนาคารกรุงไทยที่เป็นช้อยที่สองนะครับ ประเด็นสำคัญครับก็คือ ผมลองด้วยตัวเองที่ ตู้ธนาคารสีเทาที่ของธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็กดกดไปหลายขั้นตอนมากเลย จนสรุปแล้วครับ คือธนาคารเนี่ยก็แจ้งว่าในนั้นก็มีระบุว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ แล้วก็ให้ผมเปิดทะเบียน บัญชีออนไลน์นะฮะ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะต้องกรอกข้อมูลเยอะมากนะฮะ ผมไป ลองทดสอบมาเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ ตีห้ากว่า เพราะว่าคนไม่เยอะและผมจะได้อัดคลิปมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ แต่โดยสรุปแล้วนะครับ ผมก็มองถึงว่าขนาดผมเองเนี่ยไม่ได้ว่าเก่งนะฮะ แต่ว่า ก็พอที่จะ ใช้ฟังก์ชันของโทรศัพท์เป็น ก็ยังยังบอกเลยว่ายังค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยาก ทีนี้เราก็นึกถึงคนที่เขาไม่มีอายุมากๆหน่อย หรือไม่มีหรือไม่มีโทรศัพท์ หรือ อะไรก็ตามแต่ที่ มีความซับซ้อนอย่างนี้เขาอาจจะไม่ถนัดเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าโหอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับ บุคคลหรือประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเลยครับ
ก็อาจจะต้องรอลุ้นต่อไปครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขหรือมาตรการอะไรหรือเปล่านะฮะเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนก็อาจจะมีการสรุปจากทางผู้เกี่ยวข้องนะครับว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกได้มากกว่านี้ครับยังไงก็ขอ จบคลิปประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้แบ่งปันและก็แชร์นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะฮะก็ยังไงถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝาก Subscribe ฝากกดไลค์ให้ด้วยในช่องผมด้วยนะครับ